สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเราในวันนี้ครับครับพี่แจ็คครับวันนี้เรามาตั้งแคมปิ้งกันอยู่ที่ตรงไหนครับพี่แจ็ค
ครับ เราอยู่กันที่มิตซูเจียงครับ
นี่ อ๋อที่มิตซูเจียง
แต่ทำไมมีแคมปิ้งอย่างนี้บอกเลยว่าเรามาพร้อมกับรถคันพิเศษ
อ่า ครับนี่ด้านหลังของเราครับเป็นรถยนต์
นี่
Mitsubishi Xpander Cross นะครับ
ครับ
อ่าคันสีดำตรงนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบนะครับรถที่แบบว่าไปแคมปิ้งครับพี่แจ็คครับไปกับครอบครัวไปกับญาติๆนะครับ
ใช่ ขับในเมืองก็ได้ออกแคมปิ้งก็ได้เพราะมันเป็น
อ่า
crossover นี่ไปได้ทุกสภาพถนนเหมือนกันครับ
ครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับที่ด้านในนี่เวลาที่เรานั่งไม่อึดอัดนะครับพี่แจ็คกว้างนะครับนั่งสบายนะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของเบาะในการพับครับพี่แจ็คสมมุติว่าถ้าเราแบบอาจจะไม่ได้ไปเป็นกับเพื่อนๆเจ็ดคนแต่เราอาจจะไปแค่
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
สองสาม คนกับครอบครัว
สามารถบรรทุกสัมภาระที่เห็นเนี่ย
อ่า ใช่ครับแบบที่
เอาใส่ในรถได้เลยออกแคมปิ้ง
แบบที่เห็นก็สามารถบรรทุกใส่ด้านหลังนะครับออกแคมปิ้งกับครอบครัวได้เลยนะครับแบบสบายๆเนาะพี่แจ็คเนาะอ่าครับในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นของช่วงเดือนนี้ครับพี่แจ็คมีอะไรที่บอกว่าเด่นๆ
ใช่ ครับ ใช่ เดือนนี้ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆก็คือรับไปเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าเป็นดอกเบี้ย
นี่ทุกอาชีพ Xpander XPANDER Cross ตอบโจทย์แน่นอนถ้าสำหรับลูกค้าอยากได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้า
อ่า
ที่ใช้รถมิตซูบิชิในครอบครัวอยู่แล้ว
อ่านะครับเราต้อง
นี่เพียงโหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม ได
ครับ
ครับรับไปเลยส่วนลด
อ่า
สองหมื่น บาท
โอ้โหเพียงเพียงเพียงแค่โหลดมาใช้งานแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้รับเป็นส่วนลดเพิ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้อันนี้ถือว่าจัดหนักแล้วเนาะแล้วแล้วมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรที่แบบจัดหนักจัดเต็มแบบให้แบบหนักๆจุกๆเลยครับพี่แจ็ค
ใช่ครับ โอ้โห สำหรับมิตซูเจียงของเราบอกเลยครับมิตซูเจียงแจกหนักจัดใหญ่ซีซั่นสอง
อ่า ครับ
นะครับลุ้นรับทองคำมูลค่ากว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท
โอ้โหต้องบอกว่านี่แบบจุกๆกันเลยนะครับอ่าให้แบบจุกๆกันเลยเป็นยังไงครับแคมอ่าแคมเปญโปรโมชั่นลุ้นทองของเราครับ
ครับ สำหรับลูกค้าที่ออกรถที่มิตซูเจียงนะครับตั้งแต่วันที่สามมกราคมจนถึงสิ้นปีนะครับสามสิบเอ็ดธันวานะครับลุ้นรับหนึ่งสิทธิ์นะครับเพื่อจับรางวัลทุกไตรมาสไตรมาสละหนึ่งครั้งนะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่าครับแล้วก็ แคมเปญโปรโมชั่นตัวนี้เรามีให้เฉพาะรถคนที่มาซื้อรถใหม่แค่นั้นเหรอครับพี่แจ็ค
อ๋อสำหรับลูกค้าที่มาใช้งานที่ศูนย์บริการของเราตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป
อ่า
ก็รับอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับผมเพื่อจับรางวัลทุกไตรมาสเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยในช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของรถใหม่แต่ว่าเรามีรถของมิตซูบิชิที่เราออกมาจากโชว์รูมของมิตซูเจียงของเราแล้ว
นี่ ใช่ครับ ครับ
นะครับอยากจะมีสิทธิ์ลุ้นได้รับทองแบบนี้บ้างนะครับก็สามารถกลับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการของเราได้
ครับ ใช่ครับผม
นะครับเพียงแค่ท่านมาทำการใช้บริการนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งมูลค่า
ครับ
สามพันขึ้นไป
สามพันบาทใช่ครับ
นะครับก็มีได้รับสิทธิ์นะครับหนึ่งสิทธิ์นะครับในการลุ้นรับทองของเราอ่านะครับก็บอกว่า
ครับ ครับ จับรางวัลทุกไตรมาสไตรมาสไตรมาสหนึ่งปีเนี่ยเราจะจับเป็นสี่ครั้งเริ่มจับครั้งแรกวันที่เก้าเมษายนหกห้านี้นะครับ
ใช่ครับพี่แจ็ค อ่า ครับ อ่า
แล้วจับหนึ่งครั้งเนี่ยอยากทราบว่ารางวัลเท่าไหร่บางคนบอกรางวัลเดียวเหรอสองรางวัลบอกไปเลยว่าทั้งศูนย์บริการแล้วก็ฝ่ายขายนะครับ
ให้ให้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบรางวัลครับนี
โอ้โหต้องบอกว่ายี่สิบรางวัลยี่สิบสิทธิ์นะครับใครที่มาใช้บริการอยู่ปกติก็ก็ไปใช้บริการอยู่แล้วเนาะอ่านะครับพอเรามาใช้บริการแบบนี้ก็ได้รับสิทธิ์ได้รับทองได้ลุ้นทองแบบเนี้ย
่ ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ที่ที่เรามอบให้กับทางลูกค้านะครับของมิตซูเจียงของเรานะครับอ่ามิตซูเจียงมีที่ไหนบ้างครับพี่แจ๊คครับ
ใช่ครับ ครับ บอกเลยว่ามิตซูเจียงของเรามีทั้งหมดห้าสาขานะครับสำนักงานใหญ่ที่มิตซูเจียงหนองคายนะครับแล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้ครับมิตซูเจียงอุดรสาขารอบเมืองนะครับแล้วก็มีมีมิตซูเจียงอุดรสาขาบ้านจันทร์นะครับแล้วก็มิตซูเจียงอุดรสาขาบ้านดุงนะแล้วก็
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งครับ
มิตซูเจียงบึงกาฬนะครับผมสามารถไปใช้บริการกันได้นะ
อ่านะครับ ใช่ครับทั้งห้าสาขานะครับท่านสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกห้าสาขาแล้วก็ได้สิทธิ์ในการมาลุ้นรับของรางวัล
ครับผม
กับพวกเราทั้งห้าสาขากันเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบแจกแนทแจกหนักๆจัดเต็มๆให้กันแบบนี้กับมิซูเจียงของเราเนาะ
ครับ ครับผม
อ่านะครับสำหรับในช่วงท้ายนี้ครับเราสองคนก็นำแคมเปญโปรโมชั่นจากมิซูเจียงของเรามามอบให้กับทุกท่าน
ครับ
นะครับเพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับพี่แจ็คครับ
ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
อ่ายังไงก็อย่าลืมนะครับ
กด subscribe ให้ด้วย
ใช่ครับอ่าช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กด
นี่
subscribe ให้กับพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับอ่าในช่วงท้ายนี้เราสองคนก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่แจ็คครับพบกันใหม่ในแคมเปญโปรโมชั่นหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ
ครับผม ครับ ครับ
คลิปนี้โปรโมชั่นนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ